อันนี้โหวตเอาเอาเอา map ซ้ายเพียวเอา map ซ้ายเชื่อกู map ซ้าย map ซ้ายมัน map ซ้ายจุกจุกมันบอกเลย <laughs> ถ้ามึงเป็นคนอะนะ
จุกมันสุดเลยเหรอ
อันนี้ map ซ้ายมึงจุกมันจริงฆาตกรมีหัวปั่นอะแต่ถ้ากูเป็นฆาตกรนี่อาจจะแบบจุกไม่มันหน่อยนะ มาดูกัน อยู่ใน map ชิวอะเอาอุ้ยมึงเป็นอะไรอุ้ยกูเป็นฆาตกร come on <laughs> come on bro
แน่จริงก็จับกูให้ได้ดิ
อ้าวเอามึงท้ากูเหรอมึงท้ากูใช่ปะนี่คือท้ากูใช่ปะ ได้ดิครับคุณเพียว
มาใหม่ก็ต้องก็ต้องชนะดีครับ
โอ้ไม่ไงมันทำไม่ได้ครับผมท่านผู้ชมนะ
เด็กใหม่ก็ต้องชนะดีครับ
ไม่มีทางครับผมนี่นี่นี่ระดับแรงสองแล้วนะเอ้ย เอ้ยแต่แบบนี้มันมีที่จุกหนึ่งที่แบบจุกจุกจุกแบบฆาตกรหัวปั่นจริงๆแต่กูไม่บอกที่ไหนเพราะกูเป็นฆาตกร <laughs> ไม่บอกแล้วว่าคือที่ไหนไม่บอกไม่บอกมีมีตัวมีที่หนึ่งหัวปั่นจริงๆอันนี้เป็นถ้ากูเจอนี่กูไม่ไล่เลยอะ
ที่ไหน
มา นี่คือเวลาฆาตกร come on yeah นี่นี่ดูด้วย
มีกันสามคนเองอ่ะดูดิ
ได้ได้ยินเสียงเลื่อยหรือเปล่าได้ยินเสียงเลื่อยหรือเปล่าเสียงเลื่อยมันทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจว่ะ ฮะ โอ้ยมีฮุกด้วยมีฮุกด้วยมาเพียว รู้จัก Butcher ป่ะ นี่รู้จัก Butcher ไหมมาดิครับผมสตาร์ทเครื่องครับผม
<laughs>
อันนี้คือต้องโดนตีสามรอบถึงจะล้มนะ ยังไงคุณเพียวอยู่ไหนบอกบอก signature หน่อยได้ปะ
ไม่บอก
ไม่บอกได้ไงอยู่ไหน บอกมาซะดีๆวัยรุ่น อ๋อได้ยินเสียงซ่อมครับผม ซ่อมซ่อมมีคนซ่อมมีคนซ่อมเหรอ ไอเพียวหรือเปล่าเนี่ยใช่คุณเพียวปะครับ ใช่คุณเพียวปะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ใช่เปล่าใช่คุณเพียว
เห็น เห็น
ใช่คุณเพียวหรือเปล่าครับโอ้โหอยู่กันเต็มเลยสองอยู่ไหนวะมึงคนไหนวะ
โอเค
คนนี้ป่ะคนนี้ป่ะดักหน้าดักหน้าดักหน้า เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนใครเนี่ยนี่คือใคร เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครเนี่ยไม่ใช่เพียวเหรอเพียวปะใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ เอามึงก่อนละกันเอาก่อนละกันเอาก่อนละกัน ยังไงวัยรุ่น วัยรุ่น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 วิ่ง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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันไอ้เชี่ยมันเล่นท่าแต่กูวิ่งเหรอหลอกไฟไปดิหลอกเอ้ยไม่โดนไอ้เชี่ยมันยากว่ะ อ่ะวิ่งวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป วิ่งวิ่งเหรอวิ่งเหรอวิ่งเหรอนี่วิ่งอ่ะเอาเอาไปไหนอ่ะ วิ่งเหรอวิ่งเหรอโดนไปถังครับผมโดนแขวนนะผม ขอเชิญสู่ยอดเสา ไป จะช่วยเพื่อนหรือเปล่าเพียวอ้าวอ้าวอ้าวไอ้เช่นนี้มันไม่เข็ดว่ะใครวะ ดึงอุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ย ยังไงสิ
อย่า
ยังไงสิยังไงสิ
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บ
อะไรอะไรอะไรไปไหน
โดนเฉย
ไปไหนไปไหนน้องชาย เฮ้ย
<laughs>
ไปไหนไปไหนวิ่งไปไหนวิ่งอ๋อ ให้โอกาสแล้วกันนะ เดี๋ยวเก็บไว้คนสุดท้าย เราเล่นเอาแต้มมาพอ ไล่คนดีกว่า We must keep in eye
เรารักษารักษาไงอ่ะ
รักษาไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่แล้วเราไม่รู้วิธีรักษาอาจจะมีวิชารักษาแต่แต่เราไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs>
วิ่งไปไหนอะนายคนแรกอะคนแรกอะเห็นแล้ว คนไหนอะ คนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่า รู้จักบูเชอร์ป่ะวัยรุ่นเอออ้าววิ่งวิ่ง ไม่โดนใครเนี่ย เออทางตันนั่นน่ะทางตันนั่นน่ะ เอาทางตันนั่นน่ะ หัวร้อนอะ หัวร้อนหัวร้อนหรอทางตันนั่นน่ะ ทางตันนั่นน่ะวิ่งไปไหนอะทางตันนั่นน่ะ ไปไหนอะนี่เหรอ นี่เปล่าไม่ใช่ นี่โอ้ยเฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ วิ่งไปไหนวะ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย นี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงเรายังไงสิ ยังไงสิยังไงสิโดนไปครับผม โดนไปหนึ่ง อี เอ This point of them โอเคตอนนี้ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยมีคนมีคนเป่าอ่ะมีคนเป่านกหวีดว่ะ นี่หรือเปล่า เครื่องนี้ดูปั่นแรงๆนะ
เก็บ stamina ไว้ก่อน
เครื่องนี้ดูปั่นแรงๆนะคุณเพียวคุณเพียวจะช่วยเพื่อนหรือเปล่าครับ
คุณเฝ้าเพื่อนเปล่าถามแค่นี้
โอ้ผมไม่ โอ้ผมไม่มีการเฝ้าอะไรทั้งนั้นครับผมเนี่ยผมเห็นคุณแล้วเนี่ย <laughs> คุณจะไปไหนครับ คุณจะไปไหนคุณเพียว นี่จะไปจะไปไหนครับผมจะไปไหนครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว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 มีคนมีคนวิ่งมีคนวิ่งวิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเอา วิ่งอ่ะวิ่งเข้าไปเอเอวิ่งวิ่งไปพี่ตุนวิ่งไปพี่ตุนวิ่ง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 ไปพี่ตุนเอาวิ่งสิวิ่งวิ่งเอา stamina หมดนะเอา stamina หมดอ่า มีได้เล่นได้เล่นได้เล่น ได้เล่นได้เล่นอ่าตบตู้เป้าหลบตู้เป้า
ช้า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 หน่อยแน่
หลบหลบตู้เป้าหลบตู้เป้าไอ้สัสหลบตู้เป้าหลบตู้เป้า แม่งไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนเป็นมาไปนะน้องชาย
กูขำอ่ะ
เนียนแม่งมาหลบตู้ตอนนั้นอ่ะ ไม่เนียนไปเลยมาไปนะอีกคนนึงไม่น่ารอดมั้ง อ้าวอ้าวเจอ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 อ้าวเรียบร้อยครับผมอย่างนี้ก็สวยดีครับ เฮ้ยเฮ้ยมันจะไปช่วยเพื่อนมันจะไปช่วยเพื่อน ไปไหนไปไหน ไปไหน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 อ้าวอ้าววิ่งวิ่งเฮ้ยวิ่งเหรอเรียบร้อยผมเก็บสามผมด้วยความสวยงาม ชิวๆอ่ะพี่เอา
ไอ้ไอ้เหี้ยกูขำอ่ะ
<laughs> Fucking shit down bro come on เรียบร้อยแล้วครับผม เก็บสามครับผมท่านผู้ชม โอ้โห จุกจุก เรียบร้อยครับผม เอายังไงมองหน้าหาเรื่องอะฮะ ฮะ ออกได้เปล่า ออกนี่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 ออกได้เปล่า ยิงซ้ำซ้ำมีซ้ำเนาะ
เฮ้ยอย่า
มีซ้ำมีซ้ำมีซ้ำ
อย่าไม่เอา
มีซ้ำมีซ้ำตายครับผม
อย่า
เราต้องซ้ำศพฮะ
เฮ้ยเหี้ย
มีซ้ำมีแค้นแค้นส่วนตัวแค้นส่วนตัว อื
ไอ้เหี้ยกูขำอ่ะ
ม
ขำอ่ะ
<laughs> แม่งเสือกหลบตู้เฉยเลยแม่ง <laughs> แม่งหลบตู้อ่ะโคตรเกรียนอ่ะ
ก็มึงลากคนนั้นอยู่อ่ะแล้วมึงรู้ได้ไงวะ
ไม่ก็ก็ตอนแรกกูไม่เห็นเพราะเพราะว่ามันหายไปไงกูเลยลองเช็คตู้ไงเผื่อมันแบบมันมันหลบตู้อย่างงี้ไงกูเลยมึงเจอมึงพอดี <laughs> กูว่ามึงขำอะไรของมึงวะอีเวน เรียบร้อยครับผมขอเชิญสู่ นรกครับผม go to the hell bro come on ตอนนี้มีคนเล่น เรียบร้อยนะคุณเพียว คุณเพียวยังไงนี่ คุณเพียว <laughs> เฮ้ยคุณเพียว
อะไร
คุณเพียว
ว่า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 ไงว่าไงว่าไง
เรียกเฉยๆ เรียกเรียกเฉยๆ โอเคโอเคโอเค
แป๊บแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเราไป intermission ต่อดีกว่า
กูขออันนี้ก่อน